ပေါ်လေးလေကောင်းပြီးယုတ်ကလေးကလည်းချော်ပြီးအန်တာတိန်မန်ပေးမယ်ခေါွာလေးလာပါပြီအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဘွား Reaction Channel ကနေပြန်လဲဖြူဆူလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့တင်ဆက်ပေးသွားမှာကတော့ထိုင်းနိုင်ငံကလာရောက်လဲပတ်တဲ့နိုင်ငံခြားသားခရီးသည်တွေကိုဗတ်တရာတန်ကိုဗတ်လေးရတန်ဆိုပြီးတော့လိန်ပြီးတော့ချင်းထည့်ပြီးတော့ရောင်းနေတဲ့ဘွားတော်ရဲ့ဗီဒီယိုလေးကဒါတော်တော်လေးကိုစုံဉျယ်ပွက်လို့ရိုက်နေတာပဲဖြစ်ပါတယ်အိုက်ဒီစာလေးကိုဒါကျွန်တော်တင်ဆက်ပေးသွားပါမယ်အားလုံးပဲကြောင်းနေတူတူကြည့်ရှုလိုက်ကြရအောင် อันนี้ห้าร้อยเอันนี้อันนี้สี่ร้อยอโอ้ทั้งทั้งหมดเก้าร้อยเก้าร้อยซ้อนร่นงหน่อยอีกไม่ได้แล้วมันพันหนึ่งลดไปแล้วหรือเก้ารยโอเคครับโอเคครับเก้าร้อยว่าพูดถึงพี่ไทยเก่งนี่ยอออยุไทยก็หลานนะโอ้ยไทยโอเคค่ะเดี๋ยวอร้อยหนึ่งพี่เก๋ไทยเก่งมากใช่เก่งมากแล้วเราไปทะเลใส่ส่วนที่นนะเดี๋ยวนะ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทำเมไหมแค่พูดกนได้ค่ะอันนี้เป็นซอเเนียโอ้ดูก่อนนะอเล้าหอก่อนใช่ไหมเออติกระเป๋าเลกอันเล็กไปนิดนึ่งครับเล็กไปใบใหญ่ก็มีอันนี้อันนี้อะีรนะอันนี้อะรนะอันนี้นารอันนี้ถังเลย่ะสองร้อยห้าสิบบาท อุณลงูาจรเดวิโอาวเงินได้วยไลหคมาเพืยสุกเกล้าไปพเรอรอีหนยด้สูมูเยอะนะรสซชนเพ่อเดบวหอดพี่เลยวิอต้มานอนวิดีโอเลกจนัะโอพ่มยไปตัวบจะเอาเงินคืนไหมคะหนูจะโอนคืนให้ได้ป้าป้าป้าพูดบอกได้เลยครับถามว่าต้องการเงินคืนไหมหนูเอาเงินโอนเงินคืนให้ของหนูให้ไปเลย ก็คืออันนี้คืออยากฝากขอโทษจริงๆอ่าอยากฝากขอโทษจริงๆคือว่าถ้าเกิดเขาจะหนูจะโอนเงินคืนให้เอาไหมแล้วของว่าไม่ต้องไม่ต้องโอนคืนให้หนูให้แต่ครั้งนี้ก็คือเราก็ยอมรับอ่ะเนาะอ่าเราก็ยอมรับค่ะแต่เราแต่เราไม่รู้ด้วยว่าเป็นอินฟูอไม่ไม่ไม่เกี่ยวนักท่องเที่ยวนักช่องเที่ยวทุกคนอ่ไม่คือหมายความว่าก็เดี๋ยวพี่ก็ลองถามเขาดูว่าถามคนชื่ออะไรนะ ที่จอมกับคันแลน่ที่อยู่อ่ะค่ะที่อยู่เขาค่ะจะเดี๋ยวนั่นจะโอนเงินคืนให้ถ้าเขาต้องการโอนโอนโอนที่โอนเท่าไหร่นะคะก็โอนคืนพันเนึื้อคะหมดเลยอ่หนูยินดีอ่าพี่จินต์อ่าญาติสายว่าจอมแลนเองผมไม่ได้มีประเด็นตัวน้องอะนะตัวจอนเดี๋ยวจะกันว่าเรามีประเด็นกับทางจอเนาะแต่ว่าตัวเอฟซีเขาออกมาคอมเมนต์เฉยแต่ตัวจอไมม่ีปัญหนคนแรกเราก็คุยเล่นกันอะไรกันเขาก็พอใจที่จะเล่นเองไม่ใช่ รนั้นอาจะแบบว่าฝากขอโทษแฟนขับเนาะฝากขอโทษแฟนขับบพร้อมกับขอโทษจทายเลยไปด้วยนะครับที่จะพบภาพลักษะางี้พร้อมกับขอโทษะาะบัวรกามัในเรืองลู่ตาพอมตตุบงจังาะดาเนาะตุบงจังะตีวีอเซ็นปีไม่บ่วเนาะดาวมันในสก้าวเนี่ยดาตุบงจาะวีดีโอยาวบดิวีดีโอยาวชนนั้นดาตู่เวีดีโอยาวชนนั้นตู่เนาะวรวีดีโอดาวมนในสก้าลยอนีาวตบะที่ ရိုက်နေတဲ့ဗီဒီယိုသမားတွေကဒါတောင်းမှန်နေပဟုတ်လားဆိုအေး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 လို့เนาะအဲ့လိုမျိုးတွေဒါပြီးတော့ကဒါပတ်စံပြန်ပြီးတော့ပေးလိုက်မယ်ခင်ဗျာအဲအဲ့လိုမျိုးတွေပြောတဲ့ဇာတ်တွေကဒါသူမှန်နေဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးဒါ꽈နေတယ်ဗောเนาะတော်တော့အဲ့လိုပဲမြင်တယ်ပြီးတော့ကနောက်ထပ်တစ်ချက်အနေနဲ့ကတော့ရောင်းသူနဲ့ဝယ်သူအဆင်ပြေနေတာပဲလို့တွေဆိုတော့ဇာတ်ကြီးကအဲ့ဘွားတွေဇာတ်ကြီးကလုံးဝကိုဒါအဆင်မပြေပါဘူးเนาะသူပုံစံနဲ့တောင်းမှန်နေတဲ့ရုပ်လည်းမဟုတ်ပါဘူးပြီးတော့ကဒါကျွန်တော်နောက်တစ်ခုပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ဒါ ငပိတဲ့ကြီးနဲ့เนาะပုံစံချင်းဆင်တူနေပါတယ်เนาะတောင်မန်เนလို့ပြောပြီးတော့ဒါတောင်မန်နဲ့ရုပ်လောဘမပေါက်ပါဘူးเนาะစကားမဆက်ပြောရမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီငပိတဲ့ကเนาะသူ့ရဲ့တောင်တစ်လုံးမြောက်တစ်လုံး e skate ကျွန်းကျင် jack gre ကိုဒါပြောထားတဲ့ဗီဒီယိုကိုဒါကျွန်တော်တင်ပေးထားတယ်အဲ့တင်ထား preview ထားတဲ့ဗီဒီယိုကိုသူရှက်လို့ဆိုပြီးတော့ဒါကျွန်တော်ရဲ့ဗီဒီယိုကိုလာပြီးတော့ပြက်ပြတ်သွားတယ်ပေါ့เนาะအဲ့ဒါလေးလည်းရှိတယ်ဟုတ်လားเนาะဒါငပိတဲ့ကြီးကမလွယ်ဘူးဒါကျွန်တော်သူ့နာမည်လည်းထည့်မပြောတော့ဘူးကြောက်တယ် နော်ကြည့်အတော့ကအခုဒီဗီဒီယိုမှာဆိုရင်တော့ဒီဘွားတော်ကိုဘယ်လိုများမြင်ကြတဲ့လဲဆိုတော့ဟောကွန်မန့်မှာဝင်ရောက်ဆွေးနွေးနိုင်ပါတယ်အလုံးမဲ့နှုတ်ဆက်ပါတယ်အလုံးမဲ့တာယာချမ်းပြီတော့နေလေးတည်းနေပိုင်ဆိုင်းကြပါစေခမများ